พระเอกดังตอกเจ็บหลังโดนถามไปนอนกกใครที่คอนโด เป็นคำถามและข้อกล่าวหาสุดไร้มารยาทจริงๆ เมื่อชาวเน็ตรายหนึ่งยิงคำถามในทำนองกล่าวหาว่าเอิร์ท พิรพัฒน์พระเอกดังจากซีรีส์วายนินทาพันดาว นายทำนองว่าเอาแมวไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลแต่เจ้าตัวไปนอนกกกับใครที่คอนโด เรียกว่างานนี้แรงว่าจนทำเอาหนุ่มเอิร์ธตอบกลับแบบแซ่บๆว่า 1 ที่ฝากแมวเพราะแม่ป่วย 2 คอนโดน้องภูวินครับ 3 ถึงจะไม่ใช่คอนโดมิกแต่ผมไม่มีสิทธิ์ลงหรอกครับ 4. ผมเป็นคนให้เกียรติคนอื่นไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครอยู่ในสถานะไหน 5. แล้วคุณต้องให้เกียรติผมด้วยนะครับ 6. มารยาทและการให้เกียรติเกิดเป็นมนุษย์ต้องพึงมี แต่งานนี้ชาวเน็ตรายเดิมยังไม่จบเข้ามาคอมเมนต์อีกว่าไม่ใช่คอนโดมิกแต่ผมไม่มีสิทธิ์ลงเลยหรอครับ เราไม่ได้เอ่ยถึงบุคคลที่3เลยค่ะทำไมคุณถึงดึงบุคคลที่3มาเกี่ยวล่ะคะ คุณก็ควรมีมารยาทและให้เกียรติบุคคลที่3ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่เราติดตามไม่ว่าคุณจะทำอะไรเราก็ให้ความสนใจทุกเรื่องอยู่แล้ว ตั้งคำถามไปคุณจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ค่ะ เราไม่ได้ห้ามคุณค่ะว่าไม่ใช่คอนโดของมิสห้ามลง แล้วคนอื่นที่ตั้งคำถามมีเยอะไม่ใช่แค่เราคนเดียวขอบคุณค่ะ งานนี้เอิร์ท พิรพัฒน์และต้องคอมเมนต์ต่อว่าขอบคุณมากนะครับที่ติดตามและให้ความสนใจ และการตั้งคำถามมันไม่ผิดเลย แต่การตั้งคำถามนั้นต้องมาจากสมองที่มีการคิดวิเคราะห์ แยกแยะ และอยู่ในหลักความเป็นจริง สิ่งที่คุณพิมพ์ลง IG ผม คุณลองคิดดูนะครับ ข้อความเหล่านั้นมันผ่านขั้นตอนนั้นมาบ้างหรือเปล่า ขอโทษด้วยนะครับ อาจทำให้คุณไม่พอใจมาเรื่องอะไรก็ตาม